เห็นไหม
ดึงจากนู่นมาเลยดึงทีเดียวเลย
ใช่ เรียกทาแบบเด็กเล่น
เดี๋ยวแม่มาขนมมาปั่น
แอดไม่ไปเหรอ
คือทำขนมดีนะหรือจะให้ไปด้วย
ไม่รู้ไม่เสิร์ฟ
ก็ได้ แต่คนเยอะมากอาจจะไป
ความสุข
อาจจะถ่ายวิดีโอให้ก็ได้
เออวันนี้เยอะนะเนี่ยคน
อืม
มาเต็มเลยปกติไม่เยอะขนาดนี้นะอาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ให้พร ท่านอยู่ ใช่ไหม
กูไปแทงหวยมา กลับมาแล้ว มีงานสวดอยู่เนี่ย
ออกเนี่ยคนมาเสริมดวง
วันนี้อ่ะ
สองวันหวยออก
อ๋อ
นะมาเสริมตอนนี้
เสริมดวงแล้วก็นับจำนวนคนไปด้วยใช่ไหมว่าวันนี้มีกี่คน
แทงหวย
หรือไม่ก็นับดูว่ามีผู้ชายเท่าไหร่ผู้หญิงเท่าไหร่ แม่ใจดีจริงๆไง ป้าคนนี้ใจดีจริงๆซื้อตลอด
เป็นภรรยาผู้ว่า
แต่กี้ก็กินข้าวกับผู้ว่ามานี่ก็
เลขาผู้ว่านะเนี่ย
นี่จะเล่าให้ฟังพูดถึงเลขาผู้ว่าไอ้
ไอ้คนขับรถผู้ว่าว่าไง
ฮะโอ้ยเจอที่ไหนก็รู้จัก แต่บอกเดี๋ยวเดินมานี่นะ
เดี๋ยวเสร็จนี้เขาก็ทำแล้วนะเสริมดวงแม่
เนี่ยก็เริ่มแล้วปะ
อุ้ยโทษ อ่าไปได้โยมเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เดี๋ยวนั่งให้ดี
วันนี้ไม่ได้นั่งหน้าหรอกวันนี้
นั่งไหนก็ช่างเดี๋ยวถ่ายให้
ไป วันนี้ไปกินข้าวผู้ว่ามาเรียบร้อย
อธิษฐานให้เรียบร้อย นึกถึงพระธาตุ
เจอพอดี
ครูบาอาจารย์แล้วอุทิศให้ปู่ย่าตายายไป
โอ้ยไปนั่งกินข้าวผู้ว่าหลายหนแล้วบางทีไปนั่งข้างถนนนะโอ้ยอยากได้รอเป็นผู้ว่า แล้วไม่มีใครรู้เลยเป็นผู้ว่า ไอ้บางคนก็แหมตุลีกุจอจะจัดให้ผู้ว่าอย่างดีเลยผู้ว่าบอกข้าลูกทุ่ง
อาอยู่กับแม่พระอาจารย์อะไรนะ สุทนพระสุทนหรือเปล่า
ว่า
แม่ท้ายยัง
วันนี้ผู้ว่าก็เข้าไปกิน ร้านยาเทือง เสียดายเราไม่ได้นั่งอยู่นั่งอยู่บาลคอนถ่ายรูปนั่งเนี่ยเนี่ยกินข้าวผู้ว่าน่ะ
เดี๋ยวมาทาใหม่
แล้วไปออกสะเก็ดข่าวใช่ไหม
ลงก่อน
สวย